สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Roblox ชื่อ map ชื่อว่า Escape Freddy's Mansion เป็นเกมแนวล็อบบี้ที่เป็น map สยองหรือเปล่า มาเล่นกันเลยดีกว่า ไป โอเค เข้ามาแล้วก็ ให้วิ่ง วิ่งไปทำไม คล้ายๆเหมือน map ไอ้นี่เลย น่าจะคนสร้างเดียวกันปะผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ เข้าประตู checkpoint ใช่ปะ วิ่งมาด้วย อะไรเนี่ย เริ่มมาก็วิ่งแล้ว ให้ทำอะไรเนี่ย โอเค โอเค รอดแล้ว ตรงนี้ก็ต้องกระโดดแหละ อ่ะ จริงด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ง่ายๆ กระโดดไม่เป็น เอาใหม่ โอเค ตรงนี้ checkpoint อะไรวะเนี่ย คล้ายๆแบบไอ้นั่นเลย ไอ้ครู ใช่เปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจ ก็เล่นแล้วก็เจอ pickaxe อยู่ตรงนี้ทำไม ตรงนี้ทำอะไร เราเดินไป เดินไปก็เจอลาวา อ่ะ กระโดด กระโดด รู้สึกมันง่ายๆเนาะ ผมก็เล่นแบบ ไอ้นี่มาก candy เพื่ออะไรเนี้ย นี้ มีลาวา โอเค ตรงนี้มี candy 2 อัน มันต้องเก็บ20 อัน ตรงนี้มัน อะไรวะ หัวเราะอย่างเดียวเลย งง รู้สึกงงกับแบบนี้มาก โอเค แล้วอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรแปลกๆ checkpoint open หาสวิตช์เหรอ เจอ candy แทน โอเค นี่ไง สวิตช์เปิดแล้ว อะไรวะ โอ้โหโคตรระทึก คลิปนี้จะจบไวแน่นอน อุ้ยเสียง อุ้ย เชี่ย ยังหยอง อะไรวะเนี่ย เราให้ไปไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ทำไมมันง่ายจัง อ่ะ เก็บ candy เสียงหายไปแล้ว เสียงเกมเงียบมาก ไม่มีเอฟเฟกต์เกมอะไรเลย ที่ผมเล่น ตรงนี้มีท่อ อะไรวะเนี่ย checkpoint ลง เสียงอะไรวะ เก็บ candy หน่อย5 ชิ้นละ นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นชมวนนะชมวน อะไรวะ ถูกปะวะ <laughs> เลเซอร์เลเซอร์เหมือนเดิมกระโดด มัน โอ้โหเหมือนสควิดเกมเลยที่มันกระโดดอันไหนคือของจริงของปลอม กูโดนของปลอมไปแล้วกระจกปลอม ต้องมาจำอีกมันไม่ใช่สควิดเกมมันเฟรดดี้ไอ้นี่นี่ฆาตกรสุดโหด แต่มันก็ กลัวลิขสิทธิ์อ่ะ ขวา ขวา ขวาโอ้ย ง่ายๆก็โดน ขวาเอ้ยขวาซ้ายขวา ผ่าน checkpoint อะไรวะเนี่ย เลเซอร์อ้าวโดนอีก อะไรวะเนี่ย อาเจิบ อาเจิบ มีเสียงผีด้วยเฟี้ยวอ่ะ โอเค checkpoint เจอหนังสือผีสิง ที่ไม่น่าครบ เลยโอเค ผ่านง่ายๆ ตรงนี้ ง่ายเหมือนเดิม ถ้าเป็นโทรศัพท์ผมว่ามันยากนะที่พวกเล่นโทรศัพท์ แต่ผมเล่นคอมนะมันก็จะกระโดดง่ายหน่อย โอเคตรงนี้ก็ต้องกระโดดตรงนี้ ตรงนี้ก็ อย่าตายนะตายปุ๊บ checkpoint ด้านล่างเลย โอเค checkpoint เจอกับ อะไร ขึ้นมาได้ อุ้ยผี มีผีด้วย อะไรเนี่ย เฮ้อ เปิดไฟ อะไรอ่ะเอ้าลอยเลย อ๋อเราไปดับไฟด้านล่าง เราเก็บ candy ก่อนโอเค ขึ้นบันได กูจะโดนผีหลอกไหมไม่โดน โอเคตรงนี้เป็นท่อห้ามโดนแหละไป เหมือนจะเจอคนวิ่งมา อย่างเร็ว ตายแน่ ตายแน่เลย โอเคเจอท่อระบายน้ำแล้ว เข้า หายแล้วเสียง checkpoint อะไรอ่ะโอ้โห เอ้า โดนเพราะอะไร มึงว่าไปเนี่ย นึกว่ามันเร็ว เกม โอ้โห รู้สึกคล้ายๆแต่บางคนสร้างไม่น่าเดียวกันแหละที่ผมคิดนะ checkpoint อะไรวะน้ำอ๋อ เก็บ candy เหลืออีก2อัน อะไรวะเนี่ย ว่ายน้ำขึ้นไป ว่ายน้ำขึ้นไปก็เจอ candy อีกลูกหนึ่ง โอ้ขาดอันเดียวเอง แล้วเสียงอะไรข้างหน้าวะ อะไรวะเรือ อ้าวเราหนีได้แล้ว จบละ งงจังเลย จบแล้ว ครับ จบคลิปกันเลยดีกว่าถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแค่นี้แหละ มัน map รู้สึกงง งงเปียๆ โอเคจบคลิปไปแล้ว